สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะให้คุณดูว่า Polestar สอง มันชาร์จเร็วแค่ไหน ตอนเราชาร์จที่ Ionity นะ โอเค แล้วก็อันนี้นะเราก็แถม สี่ คันนะอ่าผมก็เลือก สี่ คันนี้เพราะว่ามันเทียบกันได้ประมาณนั้นนะแล้วก็ตอนนี้นะเราก็เห็นว่าตอนแรกนะตอนแบตเตอรี่มันต่ำนะ Polestar มันรับตั้ง ร้อยสามสิบ กว่ากิโลวัตต์นะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า ทุกจอนี่นะนอกจาก Tesla นะ มันเป็นเอ่อมันเป็นจาก charger เราไม่ได้นับ charging loss ที่จริงเราต้องหักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็นแค่ ร้อยสามสิบ กิโลวัตต์หรือว่าประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์คันอื่น แต่ว่า Model สาม ที่เราเห็นนั่นเนี่ยมันเป็น สองร้อยห้าสิบ หรือว่า สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ที่มันเข้าไปในแบตเตอรี่นะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะทุกคันนี้มันก็มีมัน range มันก็พอๆกันนอกจากว่า Tesla มันมากกว่าตั้งเยอะเลยมันเป็น ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร คันอื่นนี่มันเป็นประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนั่นนะ เพราะฉะนั้นนะตอน Tesla มันไปถึงหกไอ้ตอน Tesla มันไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ มันเท่ากับ รถคันอื่นไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แต่ว่าผมก็ว่ามันดีนะเนี่ย Polestar นะ ตอนต่ำกว่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มันชาร์จเร็วเนี่ยเร็วเร็วมากแล้ว ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะ โอเค มันไม่ได้เร็วเท่า Tesla แต่ว่า ถ้าเทียบกับ I-Pace กับ e-Soul แล้วนะมันเร็วกว่าตั้งเยอะเลยนะ อันนี้มันก็ทำให้มันมันสบายดีถ้าเราตอนเราจอดชาร์จ ถ้าเรามี fast charge อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เราไม่ต้องรอเป็นชั่วโมงหรอกเราเราเนี่ยดูสิว่าส่วนใหญ่นะ เราก็คงจะขับสักครึ่งชั่วโมงเอ้ยเราก็จะขับหลายชั่วโมงแล้วเราจะขับ เราจะขับสัก สามสี่ชั่วโมงเราก็ค่อยจอด แล้วตอนเราจอดนะมันก็ไม่เป็นไรหรอกว่าเราจอดครึ่งชั่วโมงเข้าห้องน้ำมากินข้าวแล้วนะแต่ว่าโอเค แต่ว่าตอนนี้นะ ตอนผ่าน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะมันก็เริ่มลดความเร็ว แต่ว่าผมก็ว่ามันก็ยังดีนะนะบางบางคันนี่ ชาร์จเร็วแต่ว่าผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเริ่มชาร์จช้า ตอนนี้ก็มันก็ยังโอเคนะเอ่อ Polestar ก็ยังเป็นร้อยกว่าโอเคโอเคตอนนี้มันลดลงถึง แปดสิบห้า กิโลวัตต์แล้ว แต่ว่าสังเกตนะว่า I-Pace นั่นนะมันมันใช่มันช้าตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ อันนี้นะมันไม่ใช่เป็นซอฟต์แวร์ล่าสุดที่จริงตอนนี้ I-Pace มันจะชาร์จ ร้อย กิโลวัตต์จนถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้ อันนี้ผมเคยลองโคตรหลายครั้งแล้ว แล้วมันก็ได้ ร้อย กิโลวัตต์แค่แป๊บเดียว ถึงแม้ว่าเราได้มีอัปเดต H สองร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นผมก็ยังยังไม่ได้อัปเดตแต่ว่ามันก็คงจะไม่ต่างกันเยอะ คงจะเป็นแค่ สองสาม นาทีที่ต่างกันนั่นนะตอน I-Pace มันชาร์จเร็วขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้นะ เทสลานี่ก็เนี่ยผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว จริงๆ ตอนนี้ Tesla มันมีมันมี range มากกว่าคันอื่นเลยอ่ะมัน และส่วนใหญ่นะ เราไม่ต้องชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่าผมแค่แถมในวิดีโอนี่โชว์ว่าตอนชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันใช้เวลานานแค่ไหน ถ้าเราใช้ navigation นะ Tesla มันก็จะสั่งเลยว่าส่วนใหญ่นะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็พร้อมแล้วไปได้แล้ว เราไม่ต้องชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นอน ใครที่ไม่เคยมีรถไฟฟ้าก็อาจจะคิดว่าต้องชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันใช้เวลาโคตรนาน นอกจากถ้าเราชาร์จที่บ้านหรือว่าที่โรงแรมหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าเนี่ยสังเกตนะว่า Polestar นะ มันก็ยังชาร์จเร็วนะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันยังชาร์จ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ดีมากเลยนะ ถ้าเทียบกับ รถของถ้าเทียบกับ e-Soul e-Soul นี่ตอนนี้มันก็เริ่มลดความเร็วแล้ว มันกลายเป็น ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์เข้าไปในแบตเตอรี่นะ แต่ว่า I-Pace นี่มันก็ยังชาร์จเร็วนะเนี่ยโอเคเทสลานี่โอเคเทสลาเกือบเสร็จแล้ว <laughs> เกือบจะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ว่าสังเกตนะว่า เอ่อ Polestar สองเนี่ยนะตอนไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะเลย มันก็ลดความเร็ว ปุ้มเลย มันจะเป็นอย่างนี้กับหลายคันนะ แบบหลายหลายคันนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันเหมือนก็มันเป็นมันเป็น magic point หลังจากนั้นถ้ามันชาร์จเร็วไป มันจะทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมหรือว่านะครับ ส่วนใหญ่ แบรนด์ทุกแบรนด์เขาก็จะลดความเร็วตอนไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสังเกตนะว่า I-Pace นะตอนแรกมันมันช้ากว่าใช่ไหมมันช้ากว่า Polestar แต่ว่ามันยังชาร์จเร็วได้หลังจาก เจ็ดสิบโอเคมันมันไม่ <laughs> มันก็ยังช้าเลยเนี่ยสี่สิบ นาทีแล้ว โอ้ยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าโอเค หลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ Polestar นี่ช้า ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องชาร์จนานแค่ไหน ต้องถ้าเป็นสมมติว่าเป็นที่เมืองไทยมันอาจจะไม่ค่อยมี fast charger เยอะก็อาจจะต้องชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่น แต่ว่าถ้าเป็นยุโรปหรือว่าอเมริกามี ที่ชาร์จปัดเลอะเลยแล้วมันก็ชาร์จผ่านนั้นเนาะแต่ว่าผมก็อยากจะให้คุณดูเนี่ยว่า เนี่ยเราจะเราจะสังเกตนะว่า I-Pace ตอนมันไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะทำยังไง Polestar นี่ตอนไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ ช้ามากเลยนะ แต่ว่าโอเคโอเค <laughs> ตอนนี้ e-Soul นี่ตอนผ่าน เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์มันก็เริ่มลดความเร็วแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เนี่ยตอนไปถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันก็ลดความเร็วอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มันเหลือแค่ ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ ตอนแรก e-Soul มันก็ยังชาร์จโอเคนะ แต่ว่าตอนเราชาร์จสูงอย่างนี้แล้วมันก็จะเริ่มช้าแล้ว แต่ว่าโอเคโอเค แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ Polestar มันก็ช้าเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ สิบหก กิโลวัตต์ โอเค ดูสิ I-Pace ตอนมันไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่ลดความเร็วเยอะนะ มันก็ยังชาร์จ สี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์ เอ่อ Polestar นี่ตอนไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เหลือแค่ สามสิบเอ็ด กิโลวัตต์เนี่ย ก็แปลว่าถ้าคุณมี Pol ถ้าคุณมี I-Pace อ่ะ เอ่อมันก็ยังชาร์จโอเคนะไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามันจำเป็นต้องชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแต่ว่ารถคันไหนมันจะเป็นที่สองเนี่ย Tesla ที่หนึ่งแล้ว อ๋อ โอเคโอเค Polestar นี่มันจะเป็นที่สอง มันเกือบจะเสร็จแล้วเนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเลย <laughs> แล้วตอนตอนใกล้จะจบนี่มันก็ช้านะโอเคนี่นะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สรุปแล้วนะ Tesla น่าจะชาร์จถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปแล้วนะ แล้วก็ขับได้ไกลเลย Polestar นี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เสียเวลา แล้วก็ I-Pace นี่ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังใช้ได้เลย แต่ว่า เอ่อ e-Soul นี่นะ หรือว่า e-Soul Kona e-Niro มันเป็นแบตเตอรี่เหมือนกันเอ่อ e-Soul แล้วนี่นี่ ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่หลังจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็เสียเวลา ตอนนี้โอเค นี่ก็เราก็รอแค่ e-Soul e-Soul <laughs> ช้าสุดเลยเออ e-Soul นี่มันก็ ใช่ผมว่ารถเกาหลีเนี่ยนะเขาน่าจะให้มันชาร์จเร็วกว่านี้ แต่ว่าเขาอาจจะปล่อยให้มันชาร์จช้า เพราะว่ามันจะได้ไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อม เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะรถคันอื่นเนี่ยที่มันชาร์จโคตรเร็วอ่ะมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไหมถ้า ถ้าชาร์จหลายปีมันจะเป็นยังไงเหมือน Tesla Tesla Model S เจ็ดสิบห้าไอ้ Model S แปดสิบห้า มาจาก สองพันสิบสาม ตอนแรกมันก็ชาร์จเร็วนะร้อย ร้อยยี่สิบกิโลวัตต์เลย แต่ว่าหลังๆเนี่ยนะหลังจาก หกเจ็ด ปีนะ Tesla เขาก็เห็นว่ามันมีปัญหาแล้วเขาก็ลดความเร็วของ Supercharger ตอนนี้มันชาร์จโคตรช้าเลย ชาร์จประมาณมันจะรับประมาณ เจ็ดสิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์แค่นั้นอ่ะเออประมาณชาร์จประมาณครึ่ง speed ของเมื่อก่อนเนี่ยโอเคเอ่อถึง เก้าสิบ แล้วโอเคถึง เก้าสิบ แล้ว อ่า e-Soul ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกว่าแล้วนะช้ามากเลย แต่ว่าโอเค แล้วผมก็จะให้ดูนะ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นเป็น charging curve นะ ก็โอเค Model สาม Model สามนี่ก็เร็วสุดเลยข้างบน แต่ว่าสังเกตนะว่า Polestar นี่นะมันก็ชาร์จเร็วนะถ้าเทียบกับ I-Pace หรือว่า e-Soul I-Pace นี่มันแพงมันแพงกว่านิดหน่อยนะแพงกว่าคันอื่น แต่ว่า เขาก็เพิ่งจะลดราคา แล้วมันก็ ขับได้ไกลพอๆกับ Polestar เลยนะ ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรประมาณนั้นนะ แล้วก็ e-Soul นี่ถูกกว่า คันอื่น แต่ว่า e-Soul มันก็ขับได้ประประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตรนะ เพราะฉะนั้นผมก็ได้แถม e-Soul ในในในเทียบกันนะ แต่ว่าที่จริงเราต้องดู charging rate อันนี้มันเป็น เราต้องแถมว่า เราเราชาร์จเร็วแค่ไหน ถ้าเรา เช็คดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะ Tesla มันอยู่สูงสุดเพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าน้อยแล้วมันชาร์จเร็ว แต่ว่า เอ่อ e-Soul มันขึ้นมานี่มันสูงกว่า I-Pace เนี่ยตอนเรานับว่ามันที่จริงมันเป็นเท่าไหร่ถ้าเราเทียบกับใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ e-Soul ที่จริงมันก็ยังดีนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเราขับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ผมเอ่อไม่ได้ทำสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่าถ้าเราขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง e-Soul มันใช้ไฟฟ้าพอพอมาพอพอๆกับ Polestar แล้วนะ ขึ้นอยู่กับว่าเป็น e-Soul หรือว่า Cone Cone ได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็น e-Soul มันสี่เหลี่ยมมันนะมันก็ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นนะ Polestar โอเค มันไม่ได้ดีเท่า Model สาม แต่ว่ามันก็ยังดีกว่า I-Pace กับ e-Soul นะ แล้วก็ ผมก็จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งอันนี้นะ อันนี้เป็นเอ่อ table นะที่ผมทำให้คุณเข้าใจนะว่า ทุกคันมันชาร์จเร็วแค่ไหนว่าโอเค table แรกนี่นะ มันเป็น ถ้าเรารอกี่นาทีเราจะได้กี่กิโลเมตรเพิ่มขึ้น ผมก็นับจากเราเริ่มชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกบวกระยะทางตอนเราชาร์จนั่นนะก็ภายใน ห้า นาทีนะหรือว่าหลังจาก ห้า นาทีนะ Model สามมันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลย คุณก็อาจจะสงสัยว่ามันมันจริงมันผม คุณคิดคิดเลขผิดนะผมก็ยังงงเลยว่ามันมันทำไมมันมันเยอะแค่นั้นอ่ะไม่ใช่มันมันจริงนะเนี่ยใช่ภายใน ห้า นาทีอ่ะ Model สามได้ระยะทางพอๆกับ I-Pace e-Soul ต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเลยนะ <laughs> Model สามนี่มันเร็วมากเลย แต่ว่าถ้าคุณสังเกตนะว่าอันนี้นะโอเคจากศูนย์ถึงห้ามันเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็จากห้าถึงสิบ มันเพิ่มอีก หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วก็หลังจากนั้นมันจะเพิ่มอีกสัก เจ็ดสิบ กิโลเมตร แล้วก็อีกสัก ห้าสิบห้า กิโลเมตร แล้วก็แต่ว่าจากหลังจากนั้นนะหลังจาก ยี่สิบ นาทีมันเป็นบวก สามสิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ เนี่ยแปลว่า Model สามมันเนี่ยเราไม่น่าจะเสียเวลามากกว่า ยี่สิบ นาที ชาร์จถึง ยี่สิบเอ้ยชาร์จ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ไปได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราเทียบกับเอ่อ Polestar นะ อันนี้นี่บวก สี่สิบแปด บวกเอ่อห้าเอ่อหกสิบ บวก หกสิบ บวก สี่สิบ แล้วก็ สามสิบ แล้วก็เท่าไหร่เนี่ยสามสิบ สามสิบ ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นนะ Polestar เราน่าจะอยู่ สัก นู่นน่ะสามสิบห้า สี่สิบ นาทีนู่นน่ะกว่าเราจะ ขับไปที่อื่น แล้วก็ I-Pace นี่ก็เหมือนกันนะ เราเช็คดูว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหนเนี่ย ก็เหมือนกัน I-Pace กับ e-Soul แล้วก็คงจะชาร์จถึงนู่นน่ะสี่สิบ นาทีนู่นน่ะ แล้วก็ อันนี้นะ เราก็จะเห็น เทียบอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราต้องการกี่กิโลเมตร เราต้องบวกกี่กิโลเมตรนะ เหมือนกันเราก็จะเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชาร์จจากนั้นนะที่จริงถ้าจะให้ดีถ้าเราเริ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองเปอร์เซ็นต์มันจะเดียวมันจะเร็วกว่านะ Model สามนี่มันก็จะยิ่งเร็วกว่า แล้วก็โอเค เดี๋ยวจะเช็คดูนะเอ่อถ้าถ้าเราต้องการใช่ส่วนใหญ่อะตอนเราชาร์จนะเราไม่ต้องการแค่ชาร์จ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ร้อยร้อยกิโลเมตรหรือว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ส่วนใหญ่เราก็จะเราต้องการแบบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นอ่ะ Tesla Model สามมันก็ใช้เวลาแค่ สิบห้า ยี่สิบ นาทีมันก็จบแล้ว แต่ว่าคันอื่นนั่นน่ะมันต้องใช้เวลาสัก สักครึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าถ้า Polestar มันจะมันต้องการ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยก็สังเกตนะว่าเวลามันต้องเพิ่มขึ้นตั้งเยอะเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่คุ้มหรอก เราเราไม่น่าจะนั่งแช่จนถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สามร้อย กิโลเมตรก็พอแล้วเอ่อกับคันอื่นนี่เอ่อไม่แน่ใจนะก็คงจะเป็นเหมือนกันนั่นแหละ ก็สรุปแล้วอ่ะ เอ่อ sweet spot สำหรับรถสามคันนี้มันเป็นมันจะเป็นนี่นะ ชาร์จถึงสามบวก สามร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาสัก สี่สิบห้า ห้าสิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงถึง ห้าสิบ นาที แล้วก็ sweet spot ของ Model สามนี่มันอยู่ที่ สิบห้า ยี่สิบ นาทีประมาณนั้น ก็ ตอนนี้คุณก็เห็นว่า Model สามเนี่ยมันโคตรดีนะจะเทียบกับคันอื่น ใช่มันละมันดีกว่า แต่ว่า ถ้าเราเทียบ Polestar กับคันอื่นนะ I-Pace e-Soul อะ Polestar มันก็ยังเร็วกว่าคันอื่นนะ แล้วก็ เนี่ยถ้าเราเช็คอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราจะขับ พัน กิโลเมตร challenge มันจะเป็นยังไงอะกับ Polestar ผมยังไม่มีโอกาสลองแต่ว่าจะให้คุณดูนะว่า โอเค ผมก็ได้ลองหลายคันแล้วว่ะ อันนี้เป็น Model สาม Performance เอ็ม ซี Hammer จริงเราน่าจะลอง Model สาม Long Range ที่มันมีอันนั้นน่ะล้อที่มันที่มันปิดมันจะมันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า แล้วก็เราก็ไม่ได้ลองกับ Model ไม่ไม่ลองกับ Supercharger version สาม ถ้าเราลอง Super version สามนี่มันจะเร็วกว่านี้ มันน่าจะเป็น น้อยกว่า สิบ ชั่วโมง อาจจะเป็น เก้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าก็ถ้าเรานับประมาณ สิบ ชั่วโมงนะ แล้วก็ดูว่า Kona Kona มันก็คล้ายๆ e-Soul แล้วนะแปลว่า Kona นี่มันมันใช้เวลาหรือว่า Kona e-Soul ใช้เวลา สิบเอ็ดชั่วโมงครึ่งนะ เอ่อแล้วก็ Polestar นี่มันชาร์จเร็วกว่า ก็แปลว่า Polestar มันน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง หรือว่าอาจจะน้อยกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่มันคงไม่เป็น สิบ ชั่วโมงครึ่งหรอก อาจจะเป็นประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า ประมาณนั้นนะแปลว่า Polestar มันก็ยังเร็วนะ ถ้าถ้าต้องการขับไกลสมมุติว่าถ้าเป็นเมืองไทยก็นั่นแหะกรุงเทพเชียงใหม่ในอนาคตวันหนึ่งถ้าเรามี fast charger เยอะนะ มันก็ไม่น่าจะต่างกันเยอะ แล้วถ้า ขับไม่ไกล ถ้าขับแค่ ห้าร้อย กิโลเมตร มันก็จะต่างกว่าน้อยกว่านี้ อาจจะเป็นแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะประมาณนั้นนะก็ที่ผมเทียบ สี่ คันเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะให้คุณดูว่า โอเคสำหรับ Tesla เทียบกับ Tesla นี่ Tesla เร็วกว่า แต่ว่าสำหรับรถคันอื่นนั่นนะ Polestar มันก็ยังมันก็ยังใช้ได้นะ แล้วก็คิดดูสิว่า ตอนนี้อ่ะที่ยุโรปหลายคนนะมีมี I-Pace แล้วก็มี Kona e-Niro e-Soul เนี่ยที่มันมีแบตเตอรี่เนี่ย แล้วเขาก็ไปเที่ยวกันทั่ว ทั่วประเทศไปต่างประเทศด้วยนะ แล้วเขาก็ไม่มีปัญหานะไปได้สบายแล้วนะ นอกจากว่าต้องต้องชาร์จประมาณ สี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่บ่นนะ ก็แปลว่าถ้าใครซื้อ Polestar อ่ะ มันก็ยังจะขับไปได้สบายสบายกว่าคันอื่น เร็วกว่าคันอื่น ประมาณนั้น ก็ ก็ต้องจนสุดท้ายอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน คุณชอบ Polestar ชอบ Volvo อยากจะได้ interior อยากชอบดีไซน์ของนั้นก็ดี มันก็ก็ ขับได้สบาย ขับไกล แต่ว่าถ้าคุณต้องการรถที่มันขับได้เร็วสุดชาร์จเร็วสุดเนี่ยก็ต้องเลือก Model สาม ได้ประมาณนั้น <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เฮาค่อยปะกันใหม่ สวัสดีครับ